อุ้ยลูกลูกลูกเดี๋ยวคิ้วเบี้ยวครับ เอออ่ะอ่ะต้อง
ระวังลูก โอเค
เธอชอบถ่ายตอนเราไม่มีคิ้วอีกแล้ว
นี่นี่ถ่ายไกลมากเลยที่รัก พิธีน้องอ่ะพิธีน้อง
ทันทันหลาย
ตอนนี้แฟนคลับที่เคยตามผมห้องไปตามลูกหมดแล้ว
เราจะเสริมหล่อกันเราไม่ร้องลูก
คิ้วก่อนคิ้วก่อนอุ้ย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 
โอ๊ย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  ไม่ได้ แม่ก็อยากจะทาให้แบบว่าเออ สวยๆ อ่าอ่าจุ๊บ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  อ่าอ่าอีกข้างหนึ่งอย่างรวดเร็ว
อ่ะ โอ้ก่อนโอ้ก่อนไหม
อ่ะโอโอโอพ่อบอกให้โอก่อน อุ้ยลูกลูกลูกเดี๋ยวคิ้วเบี้ยวครับ เอออ่ะอ่ะต้อง
มีเครื่องมือล็อกด้วย
เออ ดู ผลงานของ ป้านุช เออ โถลูกเจ็บปวดทรมานโอ้มันแสบมากเลยเนาะมันชันมันแสบจริงๆ
ไอตัวจี๊ด
รู้ตัว
เออล้วงนมพ่อหนูไว้นั่นน่ะ
โอเคมาหนึ่งสองสามมาแล้วลูกมาเลย ใจเย็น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 โอ้ยลูกใจเย็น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  รัก อุ้ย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 ระวังลูกโอเค
เหมือนเอาลูกเข้าเต้าอยู่ตอนนี้
เอะเอะ เอะเอะเอะ
เอากินนมก่อนนะ
โอเค ดูดดูดอีกเต้าหนึ่งของพ่อ ดูดอีกเต้าหนึ่งของพ่อ
เดี๋ยวจะจะเปื้อนเสื้อดิ
ฝั่งนู้นนมหมดแล้ว
โอ้โห
เออ
หายใจโล่งวะ แต่หนูไม่มีลูกนะ
โอเคเงียบแล้ว ให้แม่ต้องเป็นฝีมือแม่เท่านั้น
มาผิดพลาดประการใดก็จะได้รับผิดชอบเอง
ผู้เชี่ยวชาญแห่งการเขียนคิ้ว
เออจริงโอ้ฝั่งนี้อะไรเนี่ย
โอ้นี่แม่เขียนลูกพอนิดเดียวนิดเดียวแล้วโอ้ โอเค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  อ่าเหนื่อยจังเลย เราต้อง
แล้วเราจะโกนผมไฟรอดไหมเนี่ย
นะ นั่นดิ
คิ้วอะไรเนี่ย
เฮ้ยโทษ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 
เก่งมากลูก
อุ๊ย ทำอะไรอ่ะ
สระผมสิครับ
กินข้าว
ถามทำไมครับ
สวัสดีครับน้องพี วันนี้เป็นวันพิเศษเราจะได้ออกไปข้างนอกกันเนอะ
เป็นการออกไปข้างนอกครั้งแรกเลยครับ
พี่พีเสร็จแล้วลงไปแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่พร้อมมากเราจะไม่ถ่ายหน้าพ่อกับแม่ เติมพลังก่อนไปเที่ยวกันวันนี้กินนมแม่เหมือนกันแต่งหน้าไปเที่ยว แต่งหน้าเบาๆเนอะ
เธอชอบแต่งเธอชอบถ่ายตอนเราไม่มีคิ้วอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ถ่ายไกลมากเลยที่รัก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอคอมเมนต์ว่าแบบไม่มีคิ้ว
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยไม่เห็นอวัยวะบนหน้าเลย
ไกลๆมี
ใช่คิ้วน้อยแต่คิ้วนะ
มีคิ้วแต่ว่าแค่สีอ่อนลงนี้เออ
เออใช่
เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วสวยเลยเนาะ
ใช่
ต้องสวยสิ
โอ้ยสวยจังเลย
สวยด้วยมือช่างนะคะพี่เจและน้องชานะคะ
ถ่ายได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูบีมด้วย แต่งไปเที่ยวธรรมดานะ
ไปเที่ยววันนี้เราไปเที่ยวในธีมสีเขียว
รีแลกซ์เบาๆ
นี่สวยงามฉ่ำ
ขาตรง อันนี้คือวิดีโอเหรอ
ใช่ น่ารักอ่า เออ
ฟูเธอ
เยอะมาก
ได้แล้วสวย
เยอะโอเคครับ น่ารักดี ยังไงมั่งลูก พร้อมเนาะ พร้อม ไม่ที่สุดก็มาถึง
ถึงแล้วค่ะ
ผมว่าวันนี้เรามางานนะครับของ
เบอร์แรก
Dnee นะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกเราก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะว่าในงานมีอะไรบ้างนะ
มาถึงแล้วค่ะ น้องพีค่ะ อันนี้พี่วายุนะคะ ยิ้มหน่อยเร็ว แล้วตาของฉันหายไปไหนข้างหนึ่งแล้วลูก
อะไรมองกล้องมองกล้อง
วันนี้มันเรียบร้อยมาก ไม่ร้องในรถ พี่ทีอย่าเพิ่งอื้อนะลูก
ตอนแรกนึกว่าพี่ทีอึค่ะ ไม่อึนะคะ
วันนี้นะครับ พา ตัวเล็ก
น้องทีกับน้องทีนะคะ มาออกงานครั้งแรกค่ะ
ใช่ ใช่โอ้โหน้ำลายไหลเดี๋ยวฉันน้ำลายรู้หน่อย วันนี้เรามางานของผลิตภัณฑ์ Dnee นะครับเขาก็มีใช้อยู่บ้างนะเออมีใช้อยู่บ้างนะครับผมเขาก็ดีนะ
มีใช้อยู่บ้าง
แล้ววันนี้เขาชวนมางานเปิดตัวเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์แหละ
เราไม่ใช่พรีเซนเตอร์
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเราบอกว่าเหมือนเหมือนเขาจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้ววันนี้เรามาร่วมงานด้วยไง
ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวหน้าก็ไม่ว่านะ
อ่ะ <laughs>
เออ
โอเคค่ะ
นะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ทีกับพีด้วยนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย
อ่ะ bye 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 เลยโอเคเข้าที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคำถามมาให้นะคะ
ก็ร้องแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็น นี้ที่ทียังไม่ร้องเก่งมากถ่ายรูปกันถ่ายรูป แล้วพี่ทีร้องแล้วพี่ทีร้อง
ทานทานไหล
ใจเย็นใจเย็นลูกโอเคโอเค ให้เขาให้เขาไอ้นี่ก่อน
พิธีตื่นกับผู้คนเยอะเยอะแยะ
ไม่กลัวนะ เดี๋ยวก็
อ่ะเขาจะเล่นกับเธอ
เออโอเคโอเคเขาจะเล่นเขาจะเล่น เขาจะเล่นเขาจะเล่น ดีกว่าหัดวีลูกนี่หายหายไปคนแล้วเห็นไหม
เออหายไปไหนอะ
ร้องจนทนไม่ไหวออกไปแล้ว
ทนพ่อไม่ไหวหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ทนอากาศหรอกน่าจะทนพ่อไม่ไหวมากกว่า
ดูน้องพีน้องพีหลับแล้ว
ไหนดูน้องพีโอ้โห ตั้งใจทำงานมากค่ะลูก แม่สวยจังเลยอะค่ะ
นี่คือตื่นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย
ไม่บอกไม่รู้เลยว่าลูกสองแล้วนะคะ
เมื่อคืนมาร์กหน้าแน่นไปนิดนึง
ผมตรงคอมมาหรือเปล่า ม้าแตกม้าแตก
ครับผมมีอะไรอยากถามคุณหมอไหมวันนี้คุณหมออยู่ที่นี่คุณหมอคิวทองมาก
เมื่อกี้ฟังเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะครับ ก็เลยอยากทราบว่าจริงๆแล้วความต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกกับผลิตภัณฑ์ธรรมดา นี่มันต่างกันยังไง แล้วข้อดีต่างกันยังไงอะครับ
ก็ถ้าไม่ออร์แกนิกเนี่ยก็คือเขาก็จะมีสารบางอย่างสารซัลเฟตเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อให้เกิดฟองนะคะ ก็พบว่ามันก็จะมีปัญหาทำให้ระคายเคืองทำให้เด็กบางคนแพ้ได้
นี่ก็แฝดเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่จะสร้างหมู่บ้านแฝดกันเหรอ
ถามคุณหมอเหมือนกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเนี่ยเขาจะช่วยในด้านของพัฒนาการลูกด้วยหรือเปล่าคะ
ว่าถ้าแพ้เนี่ยก็ทรมานนะคะ ลูกก็จะคัน ตรงนี้ก็จะทำให้เขาแทนที่จะมีเวลาที่ไปพัฒนาการนะคะ ไปเล่นอะไรต่างๆ อย่างมีความสุขนะคะ ก็อาจจะช้านะคะ
นี่เลยไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่มีเวลาแบบว่าไปไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยเลย
บอกเขาตลอดแล้วเราอยากได้อะไรเขาก็จะแบบ
นี่ไงเรามีแหวนแล้วเดี๋ยวนี้ เราถอดให้เลยเนี่ย เราเตรียมแหวนให้เลย
ของคนอื่นจะซื้อเลยซื้อดีกว่า
เหมือนกับว่าคือตอนนี้แฟนคลับที่เคยตามผมไปตามลูกหมดแล้ว ประมาณนั้น
หายอีกแล้ว ไหนคุยดิคุยดิคุยดิ คุยสิ
แล้วมันเตรียมให้ไหม
ออกแล้ว
หันด้านนี้นิดนึงนะคะ
พี่ใจเย็นๆพี่
จริงๆ ตอนนี้การการซื้อของออนไลน์เนี่ยมันเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิต เยอะมากเลยนะ
ช่วยเลี้ยงกลับอะไรกันยังไงไหมคะสำหรับของเรา
เนี่ยนี่ก็ยังพยายามช่วยอยู่ ทำให้เขาไม่ร้อง
เขาก็จะช่วยอุ้มช่วยป้อนนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรีบเข้ามาเพราะว่าลูกโตเร็วอะค่ะทุกวันแบบบางบางวันคือเมื่อวานยังไม่ได้โตขนาดนี้เลยทำไมวันนี้โตจังอะไรอย่างเงี้ยก็อยาก
อ้วนจัง
อ้วนจังก็อยากจะแบบอยู่กับเขาทุกวันเพื่อจะดูพัฒนาการของเขา เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมพาแฝดออกมาข้างนอกบ้านครั้งแรกวันนี้
ใช่แล้ววุ่นวายน่าดูเลยนะครับ
ส่วนพี่พีนี่ก็คือเกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่าร้องไห้ไม่หยุดแต่น้องพีนี่คือชนะเลิศ
เออไม่ร้องเลยอ่ะเก่งมากๆเลยลูกทำยังไงอะลูกไหนสอนพี่สิ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลอง
โอเคโอเค ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
บาย
บายครับ
จบงานแล้วก็เติมพลังนะคะ
ไปแล้ว
อ่า โอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง BeamOil Channel ต่อนะคะ
ใช่ครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเผื่อมีงานอีกคราวหน้าก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สภาพร่าเริงกว่าเดิมเยอะเลยทำไมล่ะลูก
ดู happy เนาะ
ใช่ไหมครับ น้องพีครับ
วันนี้เป็นไงลูกงานสนุกไหมลูก สนุกไหมลูก สนุกอะไรตอนขึ้นรถกลับมานี่ร้องไห้ตลอด
ตลอดทางเลยครับหิวไง โอ้โห
เอ พี่พีก็โอเคลูก ถือว่าผ่านเกณฑ์ บ๊ายบายครับ
บาย จุ๊บจุ๊บ